เห็นเขาว่าเซลล์เก่งก็น่าเชื่อถือเราใช้บริการที่บริษัทนี้ดูสวัสดีค่ะ ชื่อแอนนะคะ ขายบ้านหมู่บ้าน Perfect Park นะคะที่พระรามห้านะคะ กับบริษัท Bangkok Asset กับเซลล์น้องเกดค่ะ ก็คือบ้านอยู่ไกลจากที่ทำงานนะคะ แล้วตัวเองก็มีที่พักใกล้ที่ทำงานอยู่แล้ว ก็เลยตัดสินใจขายบ้านค่ะ ถ้าเราขายเองเราก็ต้องถ่ายรูปเองหรือแบบใช้ข้อความที่เราแบบเข้าใจเองอะค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นบริษัทเขาก็จะแต่งรูปหมายถึงว่าถ่ายรูปให้โฆษณาให้หาลูกค้าให้ เพราะว่าโดยส่วนตัวเราไม่ได้มีเวลาหาลูกค้าซื้ออยู่แล้วค่ะ ก็ค่อนข้างไวค่ะที่ได้ <laughs> ได้ลูกค้ามาค่ะ ก็คือต้องให้เขาบ้างอะเนาะพี่มองว่ามันก็เหมือนเขาอยู่ได้เราก็เราก็ไม่ได้แบบเสียขาดทุนมากหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนหน้านี้ก็เคยฝากกับโบรกเกอร์ท่านอื่น บริษัทอื่นนะคะ คือเหมือนไม่ได้ทำสัญญาใดๆหมดอายุไปด้วยค่ะ แล้วก็เลยลองขายเองดูบ้าง แต่ว่าอืมมันค่อนข้างนานไม่ได้ตามที่เราแบบต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจหาเป็นบริษัทเป็นโบรกเกอร์มาขายแทนค่ะทำให้ทุกอย่างเลยนะคะ ราคาประเมินหรือนัดถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ่ายรูปบ้าน แล้วก็ลงขายให้ แล้วก็ติดตามให้ตลอด ก็คือเหมือนติดต่อเราด้วยตลอดเวลาว่ามีลูกค้าสนใจแล้วกู้ได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็จะรายงานเป็นขั้นตอนให้เราค่ะ ก็บริษัท Bangkok Asset นะคะ เขาหาลูกค้าให้ค่อนข้างไวอะค่ะ เพราะว่าโดยส่วนตัวหาลูกค้าเองนี่คือก็ไม่มีเวลาหาอยู่แล้วหายากค่ะ ของบริษัทนี้ก็คือได้ไวค่ะ แล้วก็ได้ราคาดีเหมือนกันค่ะ ฝากถึงคุณเกดนะคะ คุณเกดก็คือตามงานให้แอนดีมากเลยค่ะ เวลาแอนถามอะไรในไลน์นี่คือคุณเกดก็จะตอบ ไม่ว่าจะดึกแค่ไหนคุณเกดตอบงานตลอด แล้วก็จะตามว่าวันนี้มีลูกค้าไปดูบ้านแล้วนะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาก็เหมือนดูแลให้ว่าคนนี้กู้ได้หรือไม่ได้อะไรเขาก็จะรายงานเป็นระยะระยะเลยอะค่ะ น้องก็น่ารักดีค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ